คำพยากรณ์ลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นปีที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ โฟกัสเรื่องการงานเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะเหมือนจะรู้ตัวว่าเรื่องความรักนะคะ จะคาดหวังไม่ค่อยได้นะคะ แต่ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ เรื่องความรักมีทิศทางที่ดีขึ้น มีดาวย้ายออกนะคะ แล้วก็มีดาวที่ดีส่งผลในเรื่องความรักดีขึ้น แต่จะมีทิศทางยังไงนะคะ ปริมจะพาทุกคนไปเจาะลึกนะคะ เรื่องการงานการเงินความรักค่ะ ดวงการงานสำหรับคนลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ มีลักษณะตึงเครียดในเรื่องการงานมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำงานออฟฟิศนะคะ ก็จะมีโอกาสที่มีความตึงเครียดนะคะ ในเรื่องของเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันกับเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ เจ้านายผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณมานะคะ ก็จะมีการหมดวาระเกษียณออกไปนะคะ หรือเขาอาจจะต้องย้ายแผนกย้ายบริษัทนะคะ ไม่สามารถมีอำนาจที่จะช่วยเหลือค้ำชูคุณได้เหมือนเดิมนะคะ หรือคุณอาจจะมีการที่ได้เปลี่ยนเจ้านายนะคะ มีเจ้านายใหม่ย้ายเข้ามาทำงาน เจ้านายใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เอ็นดูคุณหรือสนับสนุนคุณเท่าเจ้านายเก่านะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะคะ จุดนี้เองที่คุณอาจจะต้องทนทนไปก่อน อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจดวงตัวเองนะคะ อาจจะต้องทนไปสักระยะหนึ่งปีนะคะ หลังจากนั้นก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ เช่นเดียวกันเลย คือคุณอาจจะมีเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นระดับสูงๆที่คอยอุปถัมภ์คุณอยู่ผลักดัน เอ่อ เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานคุณอยู่นะคะ แต่หลัง หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ย เรื่องผู้ใหญ่เจ้านายที่เขาเคยรับปากไว้ที่เขาจะเซ็นให้ ที่เขาจะทำให้คุณมีตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือย้ายกรมย้ายกระทรวงอะไรอย่างนี้ให้นะคะ ก็อาจจะมีการบิดพลิ้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะเจ้านายผู้ใหญ่อาจจะต้องเกษียณหรือหมดวาระนะคะ หรือว่าไม่ได้ทำงานที่เดิมแล้ว ต้องเปลี่ยนย้ายงานย้ายกระทรวงเหมือนกันนะคะ เขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลือคุณอะไรแบบนี้ได้แล้วนะคะ ก็ต้องอดทนไปเหมือนกันนะคะ ประมาณหนึ่งปีนะคะ และสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะนะคะ ที่ยังไม่แนะนำให้เกิดการลงทุนที่ต้องขยับขยายต่อยอดธุรกิจเพิ่มเติมนะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสไม่ได้ส่งผลดีแก่ลัคนาของคุณนักนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ควรที่จะ หาประสบการณ์นะคะหรือว่าพยายามที่จะปรับ พื้นฐานนะคะ manage บริหารจัดการกิจการที่ของเดิมอยู่นะคะให้มันดีขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาพื้นเดิมของคุณด้วยนะคะว่ามีดาวการงานเป็นลักษณะแบบไหนนะคะได้ตำแหน่งดีไหมนะคะถ้าพื้นดวงชะตาเดิมของคุณได้ดาวการงานที่ตำแหน่งดีนะคะการที่ดาวพฤหัสย้ายออกมาอยู่ในเรือนที่มรณะที่ไม่ได้ให้ผลดีมากเรือนที่หลบมุมแก่ลัคนาของคุณนะคะมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรรุนแรงมากนะคะดังนั้นนะคะปริมแนะนำให้คุณเช็คดวงชะตารายบุคคลนะคะกับหมอดูประจำนะคะหรือว่าหมอดูที่คุณสนใจให้ความไว้วางใจจะดีที่สุดค่ะดวงการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะชาวลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเจอวิบากกรรมนะคะเจอมรสุมการใช้เงินจ่ายเงินหนักมากมีภาระที่ต้องรับผิดชอบหนักมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อรถสร้างเนื้อสร้างตัวซื้อของชิ้นใหญ่นะคะหรือแม้กระทั่งกู้หนี้ยืมสินมาแต่งงานแต่งเมียแต่งภรรยานะคะก็จะเป็นปีที่คุณเหมือนต้องลงหลักปักฐานนะคะมีคู่กระทันหันหรือพลาดนะคะหรือว่าแบบมีลูก ตั้งครรภ์โดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็จะมีการใช้เงินหนักมากนะคะหรือว่า ลูกกำลังจะเข้าเรียนอนุบาลอย่างเงี้ยก็จะมีการที่จะต้องใช้เงินหนักมากเลยนะคะแต่ในปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็จะเป็นปีที่คุณปลดล็อกเรื่องการเงินแล้วจะไม่มีภาระค่าใช้จ่ายการเงินหนักๆอีกแล้วนะคะจะหาเงินโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะคะเก็บหอมรอมริบได้ดีขึ้นมีความสุขในเรื่องการเงินมากขึ้นนะคะจะไม่มีความลำบากใจในเรื่องการใช้จ่ายเงินอีกแล้วนะคะต้องถือว่าเป็นจังหวะดีๆในเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีตุลที่จะมีวาสนาการเงินที่ดีเพิ่มมากขึ้นค่ะดวงความรักของคนลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเจอศึกหนักมากๆในเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ความรักไม่แน่นอนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงหนักมากนะคะมีคนรักก็เหมือนไม่มีนะคะ รักใครเขาก็ไม่รักตอบนะคะมีการนกอกหักนะคะหรือแม้กระทั่งคุยแล้วอยู่ๆเขาก็เฟดหายไปบอกว่าจะอาบน้ำนะแต่ก็หายไปเลยเป็นสองเดือนอย่างนี้นะคะคุยกันไม่ลงล็อกไม่มีการแสดงความจริงใจต่อกันนะคะรู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้มานะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะเนื่องจากว่ามีดาวราหูนะคะกับดาวมฤตยูที่เป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะโคจรอยู่ในเรือนราศีเมษนะคะซึ่งอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนความรักคู่ครองของคนลัคนาราศีตุลมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยก็คือดาวมฤตยูเนี่ยเขาอยู่มาเจ็ดปีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะส่วนราหูเนี่ยเขามาเสริมทัพในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะและอยู่จนถึงตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะดาวสองดวงนี้นะคะมันเป็นดาวบาปประเคราะห์ที่ทำให้เรื่องของความรักของคุณเนี่ยมันเกิดความคาดหวังไม่ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะที่โสดมาเนี่ยคบกับใครได้ไม่เกิน สองถึงสาม เดือนนะคะก็จะหายจากกันไปหายจากวงโคจรกันไปนะคะแต่สำหรับบางคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยคุยกันนะคะก็เหมือนจะ สามวันดีสี่วันไข้นะคะเอาแต่ใจตนเองปรับจูนกันไม่ค่อยได้นะคะหรือสำหรับบางคู่นะคะอาจจะคบกันมานานเลยห้าปีหกปีนะคะแต่มันมีการพลิกผันนะคะอยู่ๆเลิกกันแบบงงๆกระทันหันปุบปับนะคะเพราะอิทธิพลของดาวมฤตยูและราหูนี่แหละที่ทำให้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลเป็นไปไม่ได้ดั่งใจนะคะสำหรับบางคู่นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ถ้ามีความรักมีเกณฑ์ที่ดีนะคะก็อาจจะมีการวิวาห์กระทันหันได้นะคะเนื่องจากว่ามีดาวกระทันหันนะคะก็คือราหูกับมฤตยูเนี่ยให้ผลดีและช่วงเมษานะคะมีดาวพฤหัสที่ให้ผลดีในเรื่องความรักเนี่ยมาเสริมทัพนะคะตอนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสนี้แหละที่ทำให้คุณนะคะมีโอกาสที่จะแต่งงานได้ด้วยนะคะการแต่งงานนั้นอาจจะเป็นการแต่งงานที่ตัดสินใจกระทันหันเพราะว่ามีเรื่องการตั้งครรภ์แบบไม่ทันตั้งตัวเข้ามาได้นะคะแต่สำหรับใครนะคะที่มีคู่นะคะคบกันมานานมากแล้วนะคะสิบปี ยี่สิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเป็นช่วงเวลาที่ความรักเนี่ยเกิดการปรับเปลี่ยนนะคะเพราะคนเราเวลาอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยนิสัยเราก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะพออยู่ยิ่งนานขึ้นไปนะคะมันก็จะมีการหงุดหงิดรำคาญใจนะคะมีการเอาแต่ใจตัวเองความเป็นตัวของตนเองสูงนะคะถ้าคุณสามารถทนคู่ครองนะคะแล้วก็เขาสามารถทนคุณได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะหลุดพ้นออกมาแล้วนะคะก็จะทำให้ช่วงปีนี้นะคะเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลที่คบกันมายาวนานแล้วเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะอยู่ในจุดที่ต่างคนต่างปรับจูนตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็ยืดระยะความรักของคุณออกไปได้ยาวไกลมากขึ้นค่ะ